สวัสดีจ้า เปิดคลิปมาก็อยู่กับบายศรีปากชามเลยนะคะช่วงเวลาประมาณตี
วันนี้
5 นะคะหมวยก็มาทำบายศรีปากชามนะ
แม่
วันนี้รู้สึกอยากทำบายศรีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ทวยเทพเทวาในบ้านนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะย่าของแม่หมวยนะคะ
คุณ
คุณย่าไคศรีนะคนที่ทำบายศรีสวยมากๆมีคุณป้านะคะป้านางก็ทำสวยมากๆ
เป็น แล้วก็
เช่นกันเป็นเด็กก็คือไม่เคยสนใจเคยใส่ใจที่จะเรียนรู้กับคุณย่าเลยนะคะจนกระทั่งตอนนี้คุณย่าไม่อยู่แล้วก็ต้องมาหาความรู้เพิ่มเติมเอานะจ๊ะ
ตอน ไม่ คะ เรา
คุณย่าของแม่หมวยนะคะ เคยเป็นครูสอนทำบายศรีที่โรงเรียนเกิดของแม่หมวยด้วยนะคะย้อนเวลาไปได้ตั้งใจเรียนกับคุณย่าจะไปนั่งดูทุกวันหลายสิ่งหลาย
ที่บ้าน นะคะ จะ เลย
ๆ อย่างเหมือนกันย่าสอนไว้ดีมาก
คุณ
แต่ไม่ทำตามเลยค่ะ อย่างเช่นเส้นก๋วยจั๊บนะคะไปเรียนกับคุณย่าค่ะ
ไม่
มีแต่ซื้อกินอย่างเดียวจ้า ที่พูดถึงไม่ใช่อะไรนะคะ คิดถึงคุณย่านะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจะมาเข้าฝันหมวยนะคะ
ก็ คุณย่า
เดือนหนึ่งหลายครั้งมากๆเลยแกอยากกินอะไรแกก็จะมาเข้าฝันหมวยก็จะทำการใส่บาตรไปให้นะคะพูดแล้วก็คิดถึงนะคะ
แก คะ
เป็นยังไงบ้างคะบายศรีของหมวยสวยงามไหมคะหมวยก็จะทำขันห้าไหว้ครูบาอาจารย์ด้วยนะคะตั้งใจทำมากๆเลยนะลองผิดลองถูกหัดทำไปเรื่อยๆจ้า
กล้วย ตั้ง คะ
ตัดภาพไปอีกทีก็เป็นช่วงเช้าแล้วนะคะ ไปส่งลูกชายที่โรงเรียนหลังจากนั้นก็มาอาบน้ำลงเซรั่มแล้วก็ไปนอนนะคะ
หลัง
ความใฝ่ฝันอีกหนึ่งอย่างในชีวิตนะคะแม่หมวยก็อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ก็กำลังลองผิดลองถูกดูพี่ๆที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะ
นะคะ
คนเราไม่เก่งทุกเรื่องนะคะ อันนี้ไม่เกินจริงจ้ะภาพเมื่อกี้ก็จะเป็นตอนเย็นนะคะขอกินง่าย
วันนี้ก็
ๆนะคะ เคลียร์ข้าวเหลือเนาะข้าวต้มเกลือนะคะ
กิน
จะมีผัดผักบุ้งนะป๊าอยากกินขนมครกแม่หมวยก็ซื้อมาให้ก็ไปได้จอปูมาด้วยนะคะ
นะ แล้ว
เมื่อคืนเพิ่งบ่นอยากกินปีพะโล้ที่เหลือนะคะ
ไป
เดี๋ยวจะไปให้ลูกชายชิมนะเดย์เขาชิมแล้วเขาก็บอกว่าอร่อยดีนะแม่ไม่เคยเนื้อปูก็คือแน่นมากๆเลยแม่หมวยซื้อมา4ก้อน100
คะ น้องซัน กิน เลย
บาทก็ไม่แพงนะคะ
ถือว่า
ถ้าเป็นอาหารแม่หมวยก็คือไม่เสียดายเลยเราก็จะได้กินในสิ่งที่เราชอบนะคะ
นะ
น้องซันเดย์ก็จะกินไก่ทอดไปแล้วเรียบร้อยนะคะจากนี้ก็จะให้น้องไปแปรงฟันจัดตารางแล้วก็ไปส่งน้องเข้านอนนะคะ
นะคะ เรียน
ฝันดีนะลูกรักของแม่ เวลาประมาณ3 ทุ่มป๊าป๊าก็เลิกงานมาแล้วค่ะป๊าป๊าเขาจะกินต้มมาม่านะคะเขาบอกว่าอยากซดอะไรร้อนๆเป็นคนที่ชอบกินต้มมาม่ามากเลยนะคะทุกคนสามคนพ่อแม่ลูกก็กินคนละเมนูไปเลยหัวเราะนะคะ
ค่ะ ร้อน อย่าค่ะ
แม่หมวยหมักผมทรงผมก็จะเป็นอย่างนั้นค่ะ
นะคะ
ชีวิตประจำวันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะระหว่างที่กินข้าวก็จะคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆ
ในระ
ในวันนี้นะคะปัญหาชีวิตวางแผนอนาคตไปด้วยกันสุขก็มันก็แสนจะเรียบง่ายนะหมวยมองว่าทุกๆ
ปรึกษา ค่ะ แม่
ความเราสามารถสร้างได้นะคะ
สุข
บางวันก็ทุกข์บางวันก็สุขปะปนกันไปวันก็เหมือนคนบ้าหัวเราะทั้งวันก็คือแอบร้องไห้ทั้งวันก็มีนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ
นะ ทั้งวัน ค่ะ
ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้แม่หมวยด้วยนะจ๊ะช่วงนี้ก็จะหมักผมบ่อยนะอาทิตย์หนึ่งก็จะหมัก3ครั้งนะคะ
ก็ นะคะ
เพราะรู้สึกว่าหอมสดชื่นเวลาทำงานค่ะ
รู้ว่า อาหาร
ทุกอย่างก็หมดเรียบร้อยแล้วแม่หมวยก็จะไปเคลียร์จานชามจากนั้นก็จะไปทำงานนะคะ
หลัง
ล้างจานชามเสร็จแม่หมวยก็จะไปล้างผมนะคะ แล้วก็จะมาลงเซรั่มตัวเดิมเลยค่ะ หากใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมวย เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของหมวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบคลิปนะคะ หากใครสนใจเซรั่มที่หมวยใช้อยู่ก็สามารถดูในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมวยจะโพสต์ไว้ในใต้คอมเมนต์นะคะ สำหรับคืนนี้ขอตัวไปทำงานแล้วค่ะ บ๊ายบาย